เอาไว้กินไหม
ขอบคุณมากเลย
น่าจะได้อาหารหลายมื้อเลย
ขอบคุณมาก
เอาอะไรมาใส่ไหม
ขอบคุณมากเลยนี่โอ่ง
โอเค
ขอบคุณมากเลยเนาะ
ครับครับ
<laughs>
ก็อนาคตข้างทางจะได้มีปลาให้ตกเยอะๆนะครับเดี๋ยวไปปล่อย ตรงลูกเลยนะครับผม ปลาช่อนมันจะเข้าฝูงง่ายกว่าชะโดนะ ตัวนี้กัดแบบเดือด ตัวนี้น่าจะมี 3-4 โล โอเคครับผมสวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กันที่หมายข้างทางนะครับผมก็เป็นคลองเลยนะครับ เดี๋ยวเลาะดูตามคลองข้างทางนะครับผมวันนี้ ว่าจะโดนอะไรบ้างนะครับผมวันนี้ก็มาตกปลาช่อนปลาชะโดเลยนะครับผมแต่วันนี้ผมซวยมากครับมาถึงนี่แล้วนะครับผมมีเหยื่อมากล่องเดียวนะครับแล้วก็เป็นกล่องที่ใช้แล้วนะครับ2ตัวนะครับไม่มีเหยื่อมาเลยในกระเป๋าเนี่ยคือเมื่อคืนนี้ครับจัดของอยู่นะครับผมแล้วก็ เรียงของไว้นะครับกะว่าตื่นมาแล้วจะเอาใส่กระเป๋าแล้วก็ออกไปนะครับผม แล้วไม่รู้ทำอีท่าไหนครับผมหยิบกระเป๋าอย่างเดียวเลยครับวันนี้รีบจัดนะครับ โอ้โหโคตรซวยเลย แต่เดี๋ยวดูครับวันนี้2ตัวนี้เป็นเหยื่อที่ใช้แล้วด้วยนะมันจะทำให้เรารอดแห้วหรือเปล่านะครับวันนี้หาปลาช่อนสัก 3-4 ตัววันนี้ก็น่าจะโอเคแล้ว <laughs> แดดออกแล้วครับประมาณสัก7 โมงกว่า8 โมงแล้วตอนนี้ไป let's go ไม่โดนปลาเลยสักกระตัว ตั้งแต่มา มีขยับมีขยับ มีขยับ กัดแล้ว กัดแล้ว กัดแล้วไปแล้ว สายสวย นี่ครับเป็นปลาช่อนนะครับผมทะลุเลยตัวนี้ ตอนแรกมันขยับใส่ไง นี่ครับผม ปลาช่อนครับไซส์สวยๆเลยครับผม เดี๋ยวผมปล่อยไปนะวันนี้ผมไม่ต้องการปลานะครับ ก็มาตก สนุกสนุกนะครับผม นี้ก็โอเคครับแผลไม่ค่อยฉกรรจ์เท่าไหร่นะ นี่ตัวเบ็ด 3O ครับผม ปังๆเลย เหยื่อยางเด็กตกปลา Airline ครับผม ปล่อยไปนะครับตัวนี้ ลองดูต่อนะครับผมหมายเดิม กันแล้ว ส่งครับส่งครับไปแล้ว อยู่นะ อุ้ย มันคลายก่อนอะ หมายสวย ขึ้นน้ำพอดีเลยปลาช่อน นี่ไง ขึ้นน้ำอยู่ไปตอนแรก กัดปุ๊บรถคันวัดเลยครับตัวนี้ไม่ต้องส่งนานเลยตัวไม่โตเท่าไหร่นะครับนี่ครับผม นอไซส์ประมาณสัก2 ขีดนะเดี๋ยวปล่อยไปเลย ลองดูตรงนี้ครับเป็นช่องๆอยู่ครับ มีลูกปลา เล็กๆก็เยอะ น่ามีปลาช่อนนะ ตัว ตียากนะ มีตัวเลย ขันแล้ว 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 โดน โดน ชึบ อ้วนมากตัวนี้ โอ้โหเนี่ยครับตัวที่3นะครับผม ตัวอ้วนเลยนะครับตัวนี้ใหญ่เลยอะ เนี่ยครับผม ใช้สวยเลยนะครับเกือบโลตัวนี้ อ้วนๆเลยโหดูดิ เดี๋ยวตัวนี้ผมจะเอาไปให้ลุงบ้านตรงนี้นะครับพอดี ขับผ่านบ้านเขามาแล้วเห็น เขาค่อนข้างที่จะอยู่แบบลึกๆหน่อยอะ ก็ น่าจะเป็นกับข้าวได้มื้อใหญ่ๆเลยครับตัวนี้เป็นโลครับไซส์นี้ สุดยอด ลุงเอาปลาเปล่า เอาไว้กินไหม
ขอบคุณมากเลย
<laughs> พอดี
หนูไม่เอาไปอ่ะ
ผมมาตกถ่ายคลิปเฉยๆครับแล้วเห็นมันตัวสวยดีน่าจะได้อาหารหลายมื้อเลย
ขอบคุณมากเลย
เอาอะไรมาใส่ไหม
ขอบคุณมากเลยมีโอ่ง
โอเค
ขอบคุณมากเลยเนาะ
ครับครับ
<laughs> ตกเล่นว่างั้นเถอะ
ครับตกทำคลิปถ่ายคลิปอยู่
อ๋อ
<laughs> เจอในคลองไงตัวสวยเลย
<laughs>
<laughs> ครับ
ครับขอบคุณมากเลย
ครับผม ก็ไปเดี๋ยวเราไปหากันต่อครับผมก็ ให้ลุงไปแล้วลุงบอกว่าอาหารมื้อเย็นเลยนะครับตัวนี้ <laughs> ดูต่อครับผม ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่แบบ น่าจะเป็นพื้นที่รกร้างนะ น้ำน้อยๆครับหญ้าเยอะๆ น่ามีปลาช่อนนะเนี่ย ข้างทางนะ อุ๊ยอุ๊ยมีตัว ไม้เดียวเลย กระโดดกลับเลยนะครับ ไหน ที่เดียวอ่ะ หายไปเลยอ่ะไม่ซ้ำด้วย มาดูไหมเนี่ยครับ เคย ได้ไซส์ใหญ่ไปตัวหนึ่งนะ อุ๊ย ไปเลย ไปเลยครับเมื่อกี้ อุ๊ย ฟึฟึ อู้อู้อู้ อู้ เลย อ้าวโอ้ ดูครับเพื่อนๆหมายเดิมโอ้ยโลกว่าตัวนี้ กัดแบบแน่นๆเลยครับ ดู โอ้ ดูความยาวครับ เนี่ย เลยศอกนะ หมายเดิมครับผมเคยได้ไปแล้วนะใช้โลเหมือนกัน นี่มาซ้ำอีกครับโดนอีกแล้วนะครับผม โอ้โหสุดยอด แต่ว่าตัวเนี้ยมันเนี่ยดูดิมันเข้าตาเดี๋ยวผมน่าจะต้องเก็บนะครับไปทำอาหารนะครับไม่ก็เดี๋ยวไปให้บ้านข้างๆนะครับ พอดีบ้านข้างๆเขาก็ทำปลาเค็มขายนะเผื่อเขาจะเอาไปทำขายได้นะเดี๋ยวลองดูต่อครับผม โอ้ย เริ่มอ่ะ ดู โทฟี่ข้างทางตัวนี้โคตรใหญ่ หมายเดิมสุดยอด นี่นะครับผม ก็เมื่อกี้ที่บอกว่าโดนตานะจริงๆแล้วมันแค่เกี่ยวหนังตาเฉยๆครับ เนี่ยตายังปกติดูดีนะครับผมสองข้างนะครับ ก็เปลือกตายังไม่ทะลักออกมานะแบบนี้น่าจะรอดนะครับ แล้วประเด็นนะครับผม คือ มันมีคอกนะครับ น่าจะเป็นแม่คอกนะครับตัวนี้เนี่ย ผมเพิ่งเห็นนะคอกมันอยู่ใต้ไอ้สาหร่ายนะครับ เนี่ยตรงนี้มันเป็นสาหร่ายนะครับผม ก็คิดว่าน่าจะเป็น แม่คอกนะครับผมเดี๋ยวผมปล่อยนะครับตัวนี้ โชคดีไปครับที่หันมาเจอคอกพอดีนะครับแล้วก็มาดูลูกตาก็คือ ไม่แบบเป็นแผลฉกรรจ์นะครับแบบนี้รอดนะครับ เดี๋ยว ผมปล่อยนะครับตัวนี้ไซส์ใหญ่เลย อนาคตข้างทางจะได้มีปลาให้ตกเยอะๆนะครับเดี๋ยวไปปล่อย ตรงลูกเลยนะครับผม ปลาช่อนมันจะเข้าฝูงง่ายกว่าชะโดนะ เฮีย ตกน้ำ Oh, no! โอ้โห อือหือ โอ้โหจะมาปล่อยปลาครับตกน้ำลื่น ไปไอ้หนู โอ้โหดู เละเลย โอ้โห รถแบบเป็นโคลนอะ เละเลย เละเลย โอ้โห แม่งเอ้ย เละตุ้มเป๊ะเดี๋ยวไปหาที่ล้างก่อน แล้วดูดิ โคตรสูงอ่ะดูผมตกลงไปเนี่ย โอ้โห เนี่ย มาเข้าคอกแล้วครับขึ้นจิบอยู่ข้างคอกแล้วไป หาที่ล้างตัว โอ้โห แม่งเอ้ย สวยชิบเป่ง เดี๋ยวเรา ล้างตัวก่อนนะตรงนี้คิดว่าน่าจะล้างได้อยู่นะครับเดี๋ยวย่อนขาลงไปนะครับสวยมากๆเลย อุตส่าห์จะไปปล่อยปลาซะหน่อย เรียบร้อย เที่ยงกว่าแล้วครับ ได้ปลา4ตัวถือว่า โอเคนะกลับมีเหยื่อมาแค่2ตัวโอ้โหนี้เป็นอะไรที่ซวยมากๆเลย ซวยชนิดที่แบบว่า เซ็งเลยอะ เหยื่อก็ลืมเอามาครับพอจะปล่อยปลาดันลื่นตกน้ำอีกเจ็บนะเมื่อกี้เนี่ยหลังเคล็ดเลยครับ ดีนะน้ำไม่ลึกนะลงไปถึงดินพอดีถ้ามันเป็นไอ้นี่ลงไปนะแบบมันไม่ ดีโคลนมันไม่ลึกอะถ้าโคลนลึกนี่เผลอๆจมครึ่งตัวเลยเมื่อกี้ จังหวะลงไปพอสุดแล้วแบบมันไปเจอดินแข็งข้างล่างพอดีนะครับ ก็เลยแบบยืนได้ ไม่งั้นนะเรียบร้อยเลยโห แล้วมาคนเดียวด้วย อันตรายเลยนะ เดี๋ยวขอนั่งพักก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวออกไปลุยกันต่อครับผมเอาวันนี้มีเวลาตกถึงประมาณสัก3 โมงนะมีเวลาอีก3 ชั่วโมงครับผมเดี๋ยวต้องรีบกลับ ดู นี่นะครับ น่าโดนน่าโดน น้ำสวย ลมเริ่มมาแล้วครับ ฝนจะตกแล้วเนี่ย เหมือนฝนจะตกนะ เริ่มแบบครึ้มๆมา ปลาช่อนขึ้นน้ำนะครับนุ่น ไอช่อนไอช่อน โอ้ไม่ถึงอ่ะ ตาม ไปไหนละพี่ตามมานะครับ ตามแล้วก็ลงไปเลย ใช่ปลาช่อนหรือเปล่า หายไปแล้ว เฮ้ยมาแล้ว เนี่ยดันน้ำตามมาดูดิ ไม่ยอมกัดอ่ะ ดันน้ำใส่นะครับ นี่ไงเอ้าหลุดโอ้โห ตัวมันไม่ใหญ่นะตัวเล็ก ตีไปตีมากัดจนได้ครับ โอ้ยเกือบไม่ทันนะครับผมฝนตก ดูดิ เปียกหมดเลยตกโคตรหนักเลย ขับมากว่าจะหาศาลาได้นะครับ โอ้โหวันนี้เป็นอะไรที่ ซวยมากๆ อุปสรรคโคตรเยอะเลยวันนี้ เดี๋ยวฝนหยุดแล้วคงต้องรีบกลับนะครับจะหมดเวลาผมแล้วอาจจะได้ตกอีกสักหมายสองหมายนะเดี๋ยว รอฝนหยุดก่อนไม่รู้มันจะหยุดตอนไหนด้วยแรงมากเลย ลมโคตรแรงเลย โอ้โห เปียกครับผม <laughs> ลุยฝนกลับมานะครับผมก็ไม่ได้ตกครับฝนตกขนาดนี้ตกปลาไม่ได้เลยนะครับผมนี่ยังตกอยู่เลยนะก็ลุยกลับมาเลยนะครับก็หมดเวลาพอดีนะครับผมยังไงก็ ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมก็วันนี้แต้มรวมก็ประมาณสัก4ตัวครับมีแต่ไซส์เบ้งๆทั้งนั้นเลยนะวันนี้ก็ให้ลุงเขาไปตัวหนึ่งแล้วครับที่เหลือก็ปล่อยไปหมดเลยนะครับผม ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมแล้วก็รอติดตามคลิปใหม่เร็วๆนี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าครับผม